เอาละครับยกแรกผ่านไปครับยกที่สองตามมาครับ
พี่ตีหน้าแดง
เจโบยกแรกนี่นั่งอยู่เฉยๆอ้าว พี่นกจากเดือนแล้วพี่นก
เอา
เอาเอิ้นพิษเอิ้นถึกแล้ว
คอยเอิ้น
เท่าไหร่นะ
เจโบว่าเจนิก
2 ปี
2 ปีแล้ว
ปกติช้างท้องกี่เดือน
บัวบข่อยก็
เออถ้าสร้างมันทองจากเดือนสร้าง
นกเราคือเอาเจ้า อู้ตอนสมัยจะเป็นสาวจบ
งัวทองจากเดือน9 เดือนเท่าคนเลย
150 150
สาวนุ่นนี่ดูเหมือนจะอิ่มแล้วครับนั่งกดจิ้มโทรศัพท์แล้วแต่สาวนูนานะครับ ยังไปต่อครับ <laughs> ดูท่าเลยครับคว่ำใส่เลยครับโอ้โห
นู่นน่ะมันไม่แต่
สมัย
โอ๊ยแต่ละท่า
อู้พี่ใช่มันไหม้แล้ว
ฮะ
พี่ยังไม่อันนี้นะ
เออกลับอีกสักรอบก็เอาส่งนู่นเลยส่งกองพิสูจน์หลักฐานได้เลย นี่ย่างกุ้งนะครับ แล้วกุ้งย่าง
ย่างกุ้งมันไกล
พี่เนกเคยไปเมืองย่างกุ้งไหม เคยบอก เขาบอกว่าเมืองย่างกุ้งสาวงามจริงบอกพ่อ
พี่ตกลงมันอยู่ลาวหรืออยู่เขมรตัว
เขมร
พี่ชาติบอกว่าสาวลาว
นั่นไม่ใช่เหรอ ไม่ได้อยู่ลาวหรือเขมรที่ไหนเขมรมันเสียมเรียบ ลาวมันก็
กัมพูชางั้นนะ
ย่างกุ้งมันอยู่
ย่างกุ้งกัมพูชา
เมืองย่างกุ้งอยู่ที่ไหน ฮานอยก็เวียดนามย่างกุ้ง
เวียดนาม
โน่
เมืองหลวงของเวียดนาม
จากเขมรมาลาวมาเวียดนามปีแล้ว
เวียดนาม
เจ
เปิดเบื้องหลังย่างกุ้งเป็นเมืองหลวงของประเทศ
เหลือเยอะอยู่ครับ
ไม่ใช่ฮานอยไม่ใช่เหรอฮานอยอ่ะเป็นเมืองหลวงของเวียดนาม
เออเอา
เรียนของพม่าไม่ใช่เหรอ
นี่บอก
ไปพม่าแล้ว
ไม่พม่าก็เขมรเนี่ยแหละเอา
ย่างกุ้งไป
เขมรน่ะไอ้นครนั้น
นครนิวยอร์กเหรอ
เสียมเรียบ
เสียมเรียบเออเอา
พม่า
เออพม่าเห็นไหม
เขมรลามไปพม่า
รู้แล้วทีนี้
มีเรียนภาษาประเทศเรียนอะไรนะ
สังคมเหรอ
อาเซียน
อาเซียน
อย่ามาสังคม
สังคมคนละเรื่องอันนี้อาเซียนนะนี่
เรียนท่าน
ประวัติศาสตร์แล้ว
บออาเซียน
วิชาอาเซียนก็วิชาอาเซียน
เอา
ฟังพี่นกบอก
มันโน
พี่นกบอกว่าไงนะ
เขาเรียนวิชา
ถาม Google รู้ทุกอย่าง
เออถาม Google
จุดหมายของคุณอยู่ด้านขวาด้านขวาเลี้ยวเนี่ยมันอยู่หลังไปเลี้ยวขวา
เอามันให้เลี้ยวขวากลับรถเนี่ยพี่
เมเนอร์หลังจากดูเชิงมาหนึ่งยกผ่านไปนะครับ ยกนี้ครับเข้ามาแล้วครับ เอานนท์เสิร์ฟ โอ้
แปลว่าอะไรแม่
โหลดไปกองหมดเลย
ไม่ทอด
แปลว่ายังเกาะ
มันไหม้แต่เปลือกครับ มันต้องแกะเปลือก
เป็ดเลยพี่แบบ
ยัง แปลว่ายังก่อนนะ
รอยังกับแม่มายังก่อน
โหลดใจกองนนไม่อยากให้มันกินเอาเลยไม่หมด
ทำไม เขาไม่ให้กินหรอกอาหารทะเล
อ๋อ
อะไรนะไม่หมดเลย
บอกว่ามันก็โอ๊ย
ไม่หมดเลย ลูกเขยคอยว่างที่บอก
แมน
อ๋อ อย่านะอย่านะอย่าให้ไหม้นะ
ผมไม่ได้กินก็พูดไปว่า
ผมไม่ได้กินครับ
ล้อยันลูกบวช
ผมไม่ได้กิน
ผมไม่ได้กินครับ เจ๊โบนี่ ถึกใจเจโบ
ผมไม่ได้กินที่เราจะนึกว่าจะ
ไม่ ผมไม่ได้กิน
ที่มาของผมไม่ได้กินครับนะครับ คือไอ้เตานี้เนี่ยมันลุกไฟลุกท่วมเลย
แล้วอันเนี้ยมันไหม้
เออแล้วไอ้นี่นะมันไหม้ แล้วผมบอกว่านะครับ ผมบอกนนท์ว่านนท์ไหม้แล้วนนท์ไหม้แล้ว แต่นนท์ได้ยินนะครับ
ผม
พี่เน็กพี่เน็กเนี่ย เอามอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็หิ้วเบียร์มาครับ นนท์ได้ยินว่า
ผมไม่ได้กิน เอ้ย ได้ยินว่าอะไรนะ
นนท์
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่หมายถึงพี่เน็กเนี่ยเอาเบียร์มาอีกแล้ว
พี่ตีว่าไหม้แล้วไหม้แล้ว
นนท์ก็เลยบอกว่า ผมไม่ได้กินครับ <laughs> แต่ไฟลุกท่วมเตาแล้วนะครับ
เบาหวานก็คือแม่เป็นเบาหวานเนาะ บอกโอ้ขอเป็นเบาหวานนี่เนาะ แบ่งกันเป็นคนละโลกเนาะ
เบาหวานมันจะตาม
เสียเปรียบ
เบาหวานมันตามมามั้ง เราเป็นคนเบา
ที่พ่อ พ่อว่าเรื่องอ่ะพ่อว่าเรื่องอ่ะเบาหวานที่พ่ออ่ะนี่ภาษีโอยโอยนี่บานโอยซีนะ ภาษีโอยลุงอ่ะอะไรโอยกวมแล้ว
อ๋อที่พ่อไปเห็นยายแล้วนะ
ที่อยู่โรงพยาบาลน่ะ ว่าไงนะพ่อ ทวนความจำสักนิดหนึ่งดิพ่อ
ไม่ที่พ่อไป
วันโอยแต่เนาะอะไรนะ
แล้วทีนี้ตานั่นแกว่ายายนั่นว่า
พี่วุ้นเส้นหน้าแดงเหรอ
เมาเมาเมา
ไม่ใช่
เมาอย่างนั้น เมาอย่างนั้น เอาน้ำมันน้ำเขียวกับเจโบสิเจโบคือกินน้ำส้ม
เป็นนางเอก
อ๋อนางเอก อ๋อ
บ้านข่อยหอดบ้าน
น้ำเขียวน้ำประจำตระกูลเนี่ยเนาะ น้ำเขียวนี่น้ำประจำตระกูล
ไม่เคยสวย เขาใช้เอฟเฟกต์อะไรเขาใช้
เลิกงานไปนะเจ๊โบเข้าบ้าน
เป็นไงนุ่น
มาแย่มาอีกแล้ว
ไหมบ่
การจอดี
เอาแก้ไง
เป็นไง
ยังไม่สุกอะ
ดมเบิ้งหอมบ่ดมเบิ้ง
สุกแต่ข้างๆตรงกลาง
เอาตับหวานปะ
เอาตับหวานบ่
งานตับหวานมาแล้ว
ซอยจุ
ตับ โอ้ยเอาแล้วคันตับหวานน่ะ
เอามาซอยจุ
ข้าวแจน่ะ
ตับหวานน่ะเอาอยู่เอาแต่ตับ
เนื้อน้ำไหม
เดี๋ยวเนื้อน้ำติโอ้พี่นกบอกเนื้อน้ำแม่
ตับสดอร่อยกว่า ตับหวาน
อ๋อทานบ่
เอาไม่ซอยมาแล้ว
รถเนื้อนะครับ มาส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ
ซอยบ่
เอาตับ
นี่มี
เอาข่อยมีอยู่มีดไหนเอาเอานนท์ตรงมีดไหนเพิ่น
มือสังหารเหรอ
เดี๋ยว
มันเบียร์ออกง่ายเหนียว ติ๊กโบมาเซ่อหน่อยเถอะ
คนตามเพื่อนไป
อันนี้เป็นบรรยากาศที่บ้านสาวนุ่นครับแซ่บหลายแซ่บหลาย
ไม่ไหม้ไม่
ภาษาเขมรเขาบอกว่าไงนะแซ่บหลายเนี่ย
อ๋อไปหันตับบ่
ฮะ อะไรนะ
ยังไงจะนับ
จะงานจะนับ แปลว่า อร่อยมาก ถ้าลาวก็บอกว่าแซ่บหลาย
แซ่บอีหลี
อันนี้ลาวอุบลมาไหน
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
พี่ว่า
แม่นอีหลีติเป็นหก
โคราชอะโคราชอ่ะ
อะไรนะเขมรว่าไงนะครับ
ภาษาโคราช
แซ่บนัวไม่แมนบ่แมนเล่าสารคามบ่แซ่บนัวนี่
ก็ผสมเหล้าทุกเหมือนครับ
เดี๋ยวรอบนี้เอาให้มันเหลือง
เรื่องๆเลยบ่
สวยๆเลย
ย่างให้ใคร ตั้งใจจะย่างให้ใคร ให้ใครเอาเรื่องหน้าดูหน้าเถอะดูหน้าก่อนเอาดูหน้าก่อนนะหน้าใครหน้าใคร
เส้นกับพี่หนูนาแล้วก็แม่
อ๋อวุ้นเส้นหนูนาแล้วก็แม่เอานุ่นล่ะ
ไม่กินหรอกไม่ต้องกินหรอก
เอาไว้นานๆเป็นแต่กินเลย
กินแต่กุ้ง
เจ๊โบบอกว่าเอากุ้งมา
เขาย่างแต่ตั้งนาน
เหลืองพอดี
วุ้นวุ้น
เอาอันร้อนมาให้
นนท์บอกว่าสิย่างให้แม่เนอร์คนเดียวตัวนี้หาไม่ไปกินน้ำมาสันว่า
ทำไม
ข้าวก็จะได้กินเนี่ยใหม่ๆดำๆเกรียมๆเลยแล้วเนาะ
เออ
นั่นดีใหม่อีหลีได้นี่นอนมาได้เอาเล่นไป
ด
ใหม่อีหลีไม่ได้เอาเล่น
แถมก็แถมมา นั่งนิ่มครับ
มาสิ
ำก็มีติพี่เน็กไปแล้วครับพี่เน็ก
เจ้านี่ทงเงินเนาะ
เอายกที่สองก็พอสำนี้ครับ พอกันคลิปหนาครับผมแต่วัสดีครับ